นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปูชาจะปูชนียานัง เอตมังคารมุตตมันติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสพระองค์นั้นโดยเสียงกล่าว กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการปฏิบัติธรรมฟังธรรม ณองค์พระธาตุพนมแห่งนี้ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ วางมือลงใช่ ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย นั่งในท่าที่มันผ่อนคลายนะ ไม่ให้มันเคร่งเครียด แต่ว่าก็บ่ให้สบายแห้งเลย แต่ที่ว่านั่งตามสบาย กูก็จะเหยียดขาไปทางหน้าเนี่ย จังสิสบาย อยากนั่งจะได้กูก็สินั่งเลยละแต่ที่ว่า โอ้ยให้ตามสบายนะ หรือว่าฟังเทศตามสบาย กูก็สินอนฟังเลยละ นอนฟังก็ได้ยินอยู่ดอกหูก็มีอยู่ อันนี้ก็สงสารนะ พวกเราก็คงเหนื่อยพอสมควร เมื่อคืนนี้ก็ฟังเทศทั้งคืน ตอนเช้าก็ฟังต่ออีก โมเมนต์ทะลุถ้ำหมดแล้วบ่ ฟังคักปานนี้นี่ คันว่าบรรลุธรรมนี่แสดงว่าปึกหลายตัว แม่นบ่ยาย ก็สิปึกอยู่ตัวเนาะอาจารย์ก็ยังปึกไหม ปึกนำกันนี่ ฟังแต่แต่โอ้ยยายเอ้ย ธรรมะก็จนสิเต็มหมดที่คือ เรียกว่า ฟังแบบปล่อยวาง ไปที่เทศยังกระเทศไปโลดกูปล่อยวางหมดละกูบ่หัวซากูเมื่อย กูก็สินอนฟังไปเนี่ย มีใครไม่ได้นอนบ้างเมื่อคืนเนี่ยฟังเทศทั้งคืนไหมยกมือ สาธุ ว่าคือเก่งเนี่ย อาตมาให้รางวัล ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เมื่อคืนบ่ได้นอนแถมอีก เอาวะ แถมวันนี้อีกคืนหนึ่ง ฉันตัวเนาะ ให้รางวัลเขายังซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเขาว่า เมื่อคืนบ่ได้นอนคืนหนึ่ง มื้อนี้ก็แถมอีกคืนหนึ่ง เอาให้มันคักๆมั้ง อันนี้ก็เอาที่เราสะดวกนะแน่ การปฏิบัติธรรมนี่ต้องให้มันสมควร ธรรมานุธรรมปฏิปติ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม สมควรแก่ธรรมกับสมควรแก่ความดี สมควรแก่การปฏิบัติ ที่ไม่ให้มันลำบากจนเกินไป ไม่ให้มันขี้ข้านจนเกินไป คือไม่ให้ลำบากเกิน ไม่ให้สบายเกิน ก็เรียกว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม กูก็ว่าสมควรแล้วนะ กูก็สินอนแล้ว นั่นนี่ก็สบายเกินก็ไม่ดี แต่บางคนลำบากเกินก็ไม่ดีเลย อยากได้บุญหลาย อยากได้บุญคัก อย่างมันบุญบ่เต็ม โอดเอา นั่งตอดเงาจนว่าคอยาวออกคนโลด ขออภัยนะ โอ้เล่นซื่อๆ ยาวมาได้จังไดเนาะ นั่งอดหลับอดนอน บ่หลับบ่นอน เฮ้ย ให้มาหลับในรถแน่นี่คือบางคน มาฮอดมื้อนี้อีก โดนๆมาเลยอยู่ธาตุพนม อาตมาก็คิดอยู่เลย คิดตั้งแต่เมื่อวานนี้ ว่ามาพระธาตุพนมนี้ ว่าจะพาเดินรอบพระธาตุสักร้อยแปดรอบพอ คิดว่าซื่อๆ พอคิดไปคิดมา เอ้ย กูคือเมื่อยแท้น้อกันเนาะ ก็เลยคิดไปคิดมา ก็เลยสงสารเจ้าของ กูอยากถึงแปดรอบ จากร้อยหนึ่ง จากร้อยแปด แล้วอยู่แปดรอบ ที่แมน โอ้ ก็ไม่เป็นไร กี่รอบก็ไม่เป็นไร เอาที่เราสะดวก แต่ว่าถ้าแบบได้พักผ่อน หรือว่าตั้งใจจะมาเดินจริงๆเนี่ย ก็เป็นตาอย่างอยู่เลย ที่ยังแปดรอบนี่มันไม่เท่าไหร่หรอก มันยางเมื่อคืนนี่ เอามันเทื่อละสิบรอบ เราเทื่อละสามสิบรอบ ยางไปนำเจริญสติไปนำเลย พิจารณาธรรม หรือว่าสวดอิติปิโสในใจ อันนี้ถ้าเราทำได้มันก็เป็นการสร้างบารมี ขันติบารมี ความอดทน สัจจะบารมี ถือว่าเป็นการรักษาสัจจะ อธิษฐานบารมี ตั้งใจอย่างยิ่ง แล้วก็ยังแบบมีเมตตาบารมี เดินไปด้วยกับแผ่บุญแผ่เมตตา ให้กับเทวาอารักษ์เจ้าที่เจ้าทางสรรพสัตว์ทั้งหลาย มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเด้อ ที่บอกเลขกูบ่ถือก็มาเอาบุญนำ เป็นหยัง เป็นจะได้บ่นี่หมานบ่ ว่ามันสิไข่อยู่ก็คือสิบ่คือดอกว่าติ แล้วมื้อเช้าก็ว่ามันสิคืออยู่ แต่ว่า คือสิบ่มีหม้องแวะซื้อนี่เนาะ แต่ว่าถ้ามาก็บ่แน่เด้บางเทื่อไปแวะหม้องนั้นหม้องนี้ ซุมลอตเตอรี่ก็แม่นฮู้จักกิเลสเฮาครับ เฮาบ่ทันได้ว่าหยังก็โอ้ยมานำเสนอโลดรางวัลที่หนึ่งกว่า อีแม่นบ่เนาะ อันนี้จะได้เมตตาบารมีแผ่บุญแผ่กุศลไปด้วยเดินไปกับแผ่บุญไป อุเบกขาบารมีบัดนี้ เวลายางนี่บ่ต้องไปสนใจอีหยังหลายๆวางเฉย ไปสิยางส้นยางต่ำกูก็สิวาง ไปสิยางอิหยังก็แล้วแต่ละกูสิวางเฉย ไม่เอาความรู้สึกอะไรที่แบบไม่พออกพอใจเข้ามาใส่จิตใจ กูสิยางละความเกลียดความชังกูสิยางแบบปล่อยว่าง อันนี้ถ้าทำได้เลย การเดินเนี่ยมันก็เป็นการแบบ ให้เราเจริญสติด้วยแล้วก็ให้เราได้พิจารณาธรรมด้วย คืออยู่ที่เราจะเอาประโยชน์ยังไง แต่คือว่าเฮาสิ เจริญสติเขาก็มีสตินำการย่าง ถ้าเราจะพิจารณาธรรมก็ เบิ่งเนี่ย ความไม่เที่ยงความทุกข์ ชีวิตที่เฮาบ่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ แต่เฮาสิแผ่บุญกับย่างแผ่เมตตา แต่ย่างแบบว่างเฉยปล่อยว่างกับย่างไปนำกับปล่อยว่างไปนำอันนี้อยู่ที่เราจะเอาประโยชน์อย่างไร แต่ว่าพระอาจารย์ว่ามาพระธาตุพนมเนี่ยมีพลัง พลังแห่งความศรัทธา คือเวลาเราได้มากราบพระธาตุได้ระลึกนึกถึงพระธาตุ ความรู้สึกเราก็จะมีแบบความรู้สึกที่ดี ว่าเนี่ยนั่งรถมาแต่มาก็เขียนบทกลอนเนี่ยแต่จำไม่ได้แล้วล่ะแต่จดไว้อยู่ บทกลอนตำนาน พระธาตุพนม พระธาตุพนมนี้ มีตำนานเล่าขานมานานตั้งแต่พศแปด พระเถระมหากัสสปะ ผู้เลิศในธุดงค์ เดินทางมา มีพระอุรังคธาตุ แล้วก็มาสร้างเจดีย์ เพื่อบรรจุพระอุรังคธาตุที่ภูกำพร้าที่พระธาตุพนม จนมาถึง ท่านยาคูขี้หอมขออภัยนะ อันนี้เป็นชื่อท่าน ได้มาบูรณะสร้าง จนสามารถ สร้างความศรัทธาสืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ก็เลยเนรมิตให้เกิดความสวยงาม ความศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้เกิดความศรัทธา ในองค์พระธาตุ ได้สร้างได้บูรณะ จนสืบต่อมาถึงทุกวันนี้ให้พวกเราได้เห็น พระธาตุพนมนี่เป็นจะเรียกว่า เป็นสมบัติคู่บ้าน เป็น เป็นอะไรที่แบบคู่กับ คนไทยคนลาวมา ตั้งแต่ไหนแต่ไหนมีความ งดงามในความเคารพศรัทธาสองฝั่งโขง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นรากเหง้า รากเหง้าของความดี มีงาน กราบนมัสการพระธาตุ แต่สมัยอาตมาหน่อยๆก็มาหลายเทื่ออยู่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พามา มากราบพระธาตุนำกฐินมาอย่างหนึ่งก็บ่มีดอกอย่างมากินมันแก้วสะเพา สมัยก่อนก็มาพระธาตุนี่ก็ได้กินมันแก้วสะเพาช่วงมาพระธาตุซื้อมันแก้วสะเพากลับไปนำ แต่ว่าเนี่ยมันแรงนี่บ่มีบ่ หรือแม่ใหญ่ จัดไปแล้วบ่ อันนี้บ่มีดอกบ่เล่นซื่อๆดอก อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ พวกเราทั้งหลายเนี่ยถือว่าเป็นผู้ ที่ยังต้องศึกษา ถึงเราจะมีศรัทธาแต่เราก็ต้องศึกษา เราก็ต้องภาวนา เพื่อให้เกิดความเจริญ เพราะว่าไอ้ความศรัทธาเนี่ยเราจะประมาทไม่ได้เลย ศรัทธาที่เป็นศรัทธาของปุถุชนนี่บางทีมันยังงอนงอนแง่นคลอนแคลน เพราะว่าเขาศรัทธาอยู่ แต่เวลามีอะไรที่มันเกิดขึ้นเขาอาจจะเกิดในใจโอ้ย คือเป็นจังสันคือเป็นจังสิหรือว่ามีปัญหาชีวิต บางทีเราอยากทำอะไรก็ไม่ได้ทำ เวลาทำอะไรไม่ได้ไม่ดีอาจจะคิดว่าบุญไม่ช่วย ธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยทำดีทำไมไม่ได้ดี คนที่ทำไม่ดีทำไมได้ดี บางทีมันเกิดความสั่นคลอน ไม่มีความมั่นคง ลางเทื่อก็เลยมีความรู้สึก กูสิทำอยู่บ่บุญเนี่ยกูสิปฏิบัติอยู่บ่ธรรมเนี่ย ซุมอื่นเขาคือบ่สนใจซุมอื่นเขาคือแบบ ทำบาปเขาก็ยังได้ดีอยู่แต่บางเทื่อทำดียังบ่ได้ดีอยู่ก็มีบ่ได้ว่า อันนี้พวกเราทั้งหลายจึงต้องรักษาศรัทธาตนเอง อาตมาก็เหมือนกันเนี่ย อาตมาไปเดินธุดงค์ก็ดีไปอินเดียก็ดีไปที่ไหนก็ดี คือรักษาศรัทธาตนเองไว้ เพราะเรามีความเชื่อมั่น ในคุณของพระรัตนตรัย เราก็ไม่อยากให้จิตใจเรา ห่างเหินจากพระรัตนตรัยห่างไกลจากพระธรรมคำสั่งสอน เราจึงต้องเอาตัวเราเนี่ย เข้ามาศึกษาเข้ามาประพฤติปฏิบัติหรือว่าไปในสถานที่ ที่มีสถานที่สำคัญ เนี่ยอย่างเรามานี่ เราได้มาเห็นเรามากราบมาไหว้เราก็มีความสุข คือเป็นแต่เป็นบุญ เราเห็นคนอื่นศรัทธาเห็นคนอื่นปฏิบัติใจเราก็ดีด้วย เป็นอะไรที่งดงาม อาตมาไปอินเดียเนี่ยไปเห็นพระไทยก็ดีพระทิเบตพระศรีลังกา ชาวพุทธทั่วโลกไปเนี่ย ถามว่าเขาไปแล้วเขากราบไหว้สักการะ เขาก็ได้ เราก็ได้ คือเขาเห็นเขาศรัทธานะ โอ้ยเขาคือเหตุใดวะเอาแค่ว่ากราบเนี่ย ใครไปอินเดียจะเห็นพี่น้องทิเบตกราบ ไม่ได้กราบเพื่อเฮาเนี่ย ถ้าเฮาเนี่ยก้มลงอาจจะกราบศรัทธาอยู่กราบมามับมามับมามับสามเทื่อกัน อ่านฝักหลาบเนาะ จากคนที่เฝ้าไปใส่กราบพระก็ได้ อ่านว่าสิเฝ้าไปไหน เหตุงานไปนั่นไปนี่ก็เฝ้ากราบไปมันแล้ว แต่ว่าศรัทธาอยู่ได้ล่ะ บางคนเวลาก่อนสินอนเนี่ยว่าแม่นโอ้ย นอนกราบก็มี เมื่อยหลายขี้คร้านลุกแล้วเอามือใส่หน้าเอิกอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาปันว่าผิดว่าถือนะมามินะ สวดไปแล้วก็มาคืนทีหลังเอ๊ะกูว่าถือเอาไหมไว้นะอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทธาภคโว แล้วที่ลุกขึ้นมาไหว้ก็กูเมื่อยแห้งกว่า นอนกราบเขาก็มี แต่สิว่าจะได้ บางเทื่อบางคนก็แห้งคักกว่านั้นเลย แต่ของบ่กราบยังมูให้มูกราบให้ก็มีเอา เจ้ากราบพระแทนข่อยในเด้อเพิ่นว่า ข่อยบ่ได้ไปหรือว่าข่อยเมื่อยแห้งเจ้าสวดมนต์เพื่อข่อยแน่อ๋อ กราบพระก็สิหมู่กราบแทนไป สวดมนต์ก็สิหมู่สวดให้ บัดยามกินข้าวก็คือบ่ให้หมู่กินแทน เวลาเขาได้นั่นได้นี่ก็ให้หมู่เอาแทนก็บอกว่า บุญก็คือกันก็ต้องมาเฮ็ดเอาตัวมันสิได้ อันนี้เราก็เราศรัทธาเลย แต่เราเห็นพวกทิเบตกรา บแล้ว ยืนแล้วก็คอย นอนลง นอนกราบเอาไม่ใช่เอ๋ย บ่เป็นกราบธรรมดาจังซี่เลยนี่ กราบพระลงบันได อาตมาว่าโว้ยยังไว้บ่ดีเนี่ยว่ามันหัวสักหมดแล้ว กราบลงมากว่าจะฮอดหมองกันเจดีย์พุทธคยา บางคนกราบจังได๋บ่กราบตั้งแต่วัดเจ้าของเขา ออกจากวัดมาก็กราบมานำทางเลย กราบมากแล้วก็ลุกยืนแล้วก็กราบลงนอนกราบลุกยืนนอนกราบ เจดีย์พุทธคยานะมีอยู่สามรอบรอบใหญ่กราบแล้วมากราบรอบกลางมากราบรอบน้อย ป๊าดว่ะ อาตมาอยู่ใกล้ๆสมัยก่อนไปอยู่เป็นเดือน ถามเขาว่า กราบกี่ครั้งกราบได้หลายปานใดล่ะ เขาว่าจังไดกราบแล้วประมาณเป็นล้านล้านครั้งว่ะ ป๊าด บ่ได้กราบให้เจ้าของได้กราบให้พ่อก็มีกราบให้แม่ก็มีกราบให้พี่น้องก็มี เออ เขาก็กราบด้วยความศรัทธานั่นล่ะ กราบอยู่สลัดจนไม่เหลื่อมหมด ไม่ที่เขาห้องกราบ อันนี้เราเห็นแล้วเราก็โอ้ยเงือดไว้มา ซุ่มกราบก็เงือดมา อันนี้ซุ่มไปไหวไปนั่นไปนี่โอ้ยเห็นแล้วมัน มันเนี่ยทำให้เกิดความรู้สึกแบบตื้นตันใจ ดังนั้นพวกเราทั้งหลายมานี่มางานไหว้พระธาตุ เห็นแล้วมันแบบมีความอิ่มใจสุขใจเลย เห็นความศรัทธาต่อพระศาสนา แม้แต่พวกเรามาเนี่ย พวกเราได้มาเห็นมากราบมาไหว้ ยังความศรัทธาเลื่อมใสให้เกิดขึ้น แล้วก็รักษาศรัทธานี้ให้มั่นคง ถ้าเรามีความศรัทธามั่นคงแล้วนี่อันนี้ไม่ต้องห่วงในระดับหนึ่งจากนั้นให้ยังมาเนี่ยจากนั้นต่อยอดให้เกิดปัญญา เอาเอาความศรัทธาเขานี่ไปศึกษาธรรมะ ไปปฏิบัติธรรมะ ให้มันยิ่งขึ้น ศรัทธาในการฟังธรรมฟังเมื่อคืนเมื่อคืนเห็นบ่ วันนี้ก็จะฟังอีก ฟังแล้วก็ปฏิบัติไปนี่ ผู้ใดมีความศรัทธากันย่างจงกรมนี่ล่ะนั่งสมาธินี่ล่ะ เอาธรรมะมาระลึกถึงพิจารณาชีวิตสังขารร่างกาย มันบ่เที่ยงมันบ่แน่นอน เนี่ยอาตมาก็กลับไปงานศพเนี่ย หลวงปู่อยู่วัดศรีมงคลมรณภาพ ไปเห็นแล้วก็โอ้ยปู่ไอ้วัฒนถึงเวลาปู่แล้วเนาะวะ เก้าสิบปี ปู่ก็ จากเข้าไป ก็ถือว่าปู่ก็อยู่แบบ ได้พอสมควรอยู่ได้บุญได้กุศลปฏิบัติสมมติว่าอยากให้ปู่ตายเลย แต่ว่าเฮานี่มันจะอยู่ฮอดเก้าสิบวะนี่ ที่แน่นอนบ่ ชีวิตมันบ่แน่นอนเด้ ที่อยู่ในห้องมื้อใดก็ตาย เราทั้งหลายยังต้องบ่ควรประมาท เรายังต้องมาเฮ็ดมาศึกษามาประพฤติปฏิบัติ ก็บ่ได้ให้มันเกินไป ให้มันพอสมควร แก่สังขารร่างกายหรือว่าสิ่งที่เฮามี บ่ว่าจะเป็นทำบุญก็ดีรักษาศีลก็ดีภาวนาก็ดี อันนี้พวกเราทั้งหลายก็มารักษาศรัทธาต่อยอดธรรมต่อยอดปัญญาให้มันยิ่งขึ้น มาแล้วให้มันได้หลายกว่าเก่าเด้ เด้อ ให้มันได้คุณค่าให้มันได้สติปัญญาพิจารณาให้เกิดความเข้าอกเข้าใจ โอ้ยกูอยู่มาป่านนี้แล้วมื้อหนึ่งกูก็สิตาย ถ้าธรรมะกูบ่แก่กล้าปัญญากูบ่ถึงปล่อยวางบ่ทันได้นี่กูสิบ่ขาดทุนซะบ่ บ่ได้แล้วเว้ยกูต้องตั้งใจให้มันดีกว่านี้ อันใดที่มันเฮ็ดให้เฮาทุกข์ พยายามปล่อยวางให้มันหลายที่สุดอันใดที่เฮาหลงให้เฮาเข้าใจว่าที่สุดแล้วเฮาก็บ่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ อันนี้ก็ขออนุโมทนา เอาสำนี้ละยายเมื่อย คือเทศน์ดนๆอยู่แต่ว่าเบิ่งคือสิบ่คือ มันสิอยากวึงวังวึงวังนะ คือว่าค่ายบ่ถึงว่าวะ มื้อนี้มันบ่ได้พักนะ เมื่อคืนว่าไปนอนก็บ่ค่อยได้นอนเลยจักได้เป็นอันใด ผู้นั้นผู้นี้เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่ แล้วมื้อเช้าก็ไปงานแต่เช้าไปเยี่ยมคุณยายไปฉันข้าวกับยายวัน ให้กำลังใจผู้เฒ่า แล้วกลับมาไปกราบอาจารย์แล้วไปขึ้นศาลาใหญ่ แล้วก็ ไป ศรีสะเกษกลับไปวัดไปสรงน้ำรดน้ำศพหลวงปู่แล้วก็ กลับไปสรงน้ำกลับมานี่อีกยายเอ้ย จักสิซ้ำใดบัดนี้ เนาะซ้ำนี้ละ ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคน ศรัทธาที่ยังไม่มั่นคงต้องรักษา แล้วก็ทำอย่างไรจะเอาศรัทธานี้ไปต่อยอดให้เกิดปัญญา ต่อยอดให้เกิดธรรม ชีวิตเราไม่แน่นอนในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่อันนี้คือความโชคดีของชีวิต ให้เราเอาประโยชน์ให้มันได้ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สาธุ